รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ทั่วประเทศที่เพิ่มขึ้นวันละกว่า สองพัน คนติดต่อกันมาหลายวัน ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าหากสถานการณ์ต่อเนื่องเช่นนี้ ไม่นานจำนวนเตียงและบุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนอุปกรณ์ช่วยชีวิตอาจไม่เพียงพอ ทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดต่างๆ มีการเตรียมความพร้อมสถานที่รองรับผู้ป่วยเพื่อให้มีเพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น ควบคู่กับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่
จากการคาดการณ์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเราคาดคาดในกรณีเลวร้ายที่สุด นะก็เราก็จะมีผู้ป่วยประมาณสามร้อยสามสิบรายโดยประมาณนะครับก็คือเพิ่มขึ้นวันละยี่สิบรายเนี่ย นะฮะในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะฮะนี่คือกรณีที่แย่ที่สุดก็ณจุดนี้ก็ยังคิดว่า ยังเพียงพอนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ เราก็ยังเตรียมความพร้อมไว้อีกที่ อาคารอเนกประสงค์ของของมหามหาวิทยาลัยการกีฬาวิทยาเขตมหาสารคามนะครับ
สามจังหวัดใหญ่ในภาคอีสานตอนบน ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงสูง ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา พบผู้ป่วยแล้ว สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย มีเตียงรองรับผู้ป่วยทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสองร้อย เตียง ยังมีเตียงว่างกว่า เจ็ดร้อย เตียง จังหวัดขอนแก่น มีผู้ป่วย สามร้อยสิบสาม ราย มีเตียงทั้งหมด หกร้อยสิบสาม เตียง ยังมีเตียงว่างกว่า สามร้อย เตียงส่วนจังหวัดอุดรธานี มีผู้ป่วย สองร้อยเก้าสิบ ราย มีเตียงทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ เตียง มีเตียงว่าง แปดร้อยเก้าสิบ เตียง
ขณะนี้จริงๆเนี่ยเตรียมไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ภายในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองที่พุทธมณฑลนะครับอีสานของขอนแก่นนะครับซึ่งก็จะมีความจุอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบเตียง นะครับแล้วก็จะมีในการที่จะประสานให้ทาง โรงพยาบาลสิรินธร เป็นโรงพยาบาลต้นสังกัดนะครับซึ่งก็จะเป็นการสอดรับในการที่เตรียม มาตรการขั้นสูงสุดในการที่จะดูแลนะครับในเรื่องการระบาดโควิดรอบเดือนเมษายนนี้
ส่วนภาคอีสานตอนล่างถึงแม้จะไม่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีแดง แต่มีรายงานการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้ออยู่อันดับต้นๆได้แก่ อุบลราชธานี พบผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย มีเตียงทั้งหมดกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เตียง ยังมีเตียงว่างกว่า เก้าร้อย เตียง จังหวัดศรีสะเกษ มีเตียงทั้งหมด สี่ร้อย เตียง มีเตียงว่าง สองร้อยหกสิบสาม เตียงจังหวัดร้อยเอ็ด มีเตียงทั้งหมด สี่ร้อยสิบหก เตียง เหลือเตียงว่างกว่า สามร้อย เตียง เมื่อดูภาพรวมของการเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม ฮอสพิเทลของจังหวัดต่างๆ ในพื้นที่ภาคอีสานพบว่ามีจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย เตียง ใช้ไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก เตียง และยังมีเตียงว่างกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย เตียง สิ่งสำคัญที่ช่วยลดภาระการจัดหาเตียงและโรงพยาบาลสนามเพิ่ม คือมาตรการส่วนบุคคลในการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่อย่างจำกัด สามารถรับมือกับวิกฤตครั้งนี้ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน